สวัสดีครับนักเรียนครับนะจากคลิปที่แล้วนะครับที่พวกเราดูเรื่องโครงสร้างของจำนวนจริงไปแล้วนะครับทีนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เป็นเรื่องของการดำเนินการบวกลบคูณหารนะครับทีนี้เรามาดูข้อที่1นะครับถ้าจำนวนตรรกยะเนี่ยนะครับเรานำมาบวกลบคูณหารกันระหว่างจำนวนตรรกยะกับจำนวนตรรกยะตรงนี้นะครับตรงนี้เราเอามาบวกลบคูณหารกันผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับมันจะต้องเป็นจำนวนตรรกยะเสมอ นะครับนะโดยที่เมื่อเราหารเนี่ยนะครับตัวหารเนี่ยนะครับจะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าเราหารด้วยศูนย์เนี่ยมันจะไม่นิยามนะครับไม่นิยามนะทีนี้เรามาดูข้อที่2นะครับถ้าหนูเอาจำนวนอตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะมาบวกลบคูณหารกันจำให้ขึ้นใจว่านะครับมันจะมีสิทธิ์เป็นทั้งจำนวนตรรกยะหรือจะเป็นอะไรครับอตรรกยะก็ได้ เช่นตัวอย่างของเราเรามาดูที่ตัวอย่างนะครับคุณครูถามว่ารูท2ตรงนี้ ถอดออกมาได้เป็นจำนวนเต็มไหมครับ ไม่ได้เนาะมันก็คือจำนวนอตรรกยะรูท3ก็เป็นอตรรกยะเวลาหนูเอารูทมาคูณกันนะครับเราก็จะได้ว่ารูท2คูณกับรูท3ตรงนี้เราเอา2คูณ3ได้เป็นรูท6ตรงนี้นะครับทีนี้ไอ้ตรงรูท6เนี่ยนะครับไม่สามารถถอดให้เป็นจำนวนเต็มได้เราจะเห็นได้ว่ามันได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับเป็นอตรรกยะ นะแต่ในทำนองเดียวกันถ้าหนูนำเอาอะไรครับนำเอารูท2เป็นอะไรครับเป็นอตรรกยะและรูท8ก็เป็นอตรรกยะมาคูณกันนะครับได้รูท16เอ๊ะแต่รูท16เราถอดออกมาให้เป็นจำนวนเต็มได้ก็คืออะไรครับก็คือ4เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อนำเอาอตรรกยะและอตรรกยะมาคูณกันได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับได้เป็นรูท16ซึ่งมันได้เท่ากับ4มันเป็นจำนวนตรรกยะนะครับเด็กๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่านะครับจากตัวอย่างเนี่ย นะเวลาเอาอตรรกยะกับอตรรกยะมาคูณกันได้ผลลัพธ์นะครับอาจจะเป็นอตรรกยะหรือตรรกยะก็ได้ นะทีนี้เรามาดูตรงจุดที่3นะครับตรรกยะเอามาบวกลบกับอตรรกยะได้อตรรกยะเสมอ ต่อมานะครับถ้าเป็นตรรกยะมาคูณหารกับอตรรกยะเราจะได้อะไรครับเราจะได้อตรรกยะเสมอยกเว้นกรณีที่จำนวนตรรกยะนั้นมันเป็นศูนย์นะครับดังนั้นให้หนูจำไว้ว่า นะครับสรุปนะให้จำไว้ว่าถ้าตรรกยะเหมือนกันเอามาบวกลบคูณหารกันได้ตรรกยะเสมอ ถ้าอตรรกยะเอามาบวกลบคูณหารกันอาจจะเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะก็ได้ แต่ถ้าเป็นตรรกยะกับอตรรกยะนะครับเอามาบวกลบคูณหารกัน นะครับมันจะได้อตรรกยะเสมอ3ข้อนี้สำคัญมากนะครับถ้าใครที่เคยเรียนไปแล้วจะจำได้ว่านะครับคุณครูให้ดอกจันไว้ 3,000 ดอกตรงนี้ นะครับว่าต้องจำตรงนี้ให้ได้นะเดี๋ยวเราจะทำโจทย์ได้ นะครับทีนี้มาฝึกทำโจทย์ด้านล่างตรงนี้ครับนะเรามาดูข้อที่1นะครับถ้าจำโครงสร้างได้อันนี้ได้เลยง่ายมากนะครับเขาบอกว่า-1เนี่ยเป็นจำนวนจริงใช่ไม่ใช่ข้อนี้ถูกแล้วครับ นะ-1เป็นจำนวนจริงแน่นอน เป็นจำนวนจริงที่เป็นอะไรครับที่เป็นจำนวนตรรกยะ ใช่ไหมแล้วก็เป็นจำนวนอะไรบ้างอีกครับเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มอะไรจำนวนเต็มลบนั่นเอง นะครับแน่นอน-1เป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่ามากที่สุดด้วย นะมีค่ามากที่สุดด้วย โอเคทีนี้เรามาดูข้อที่2นะครับข้อที่2รูท2เป็นจำนวนตรรกยะใช่ไม่ใช่ข้อนี้รูท2นะถ้ามันจะเป็นจำนวนตรรกยะเราต้องสามารถถอดให้เป็นจำนวนเต็มได้แต่รูท2ไม่สามารถที่จะถอดให้เป็นจำนวนเต็มได้คุณครูถามนะครับรูท2เนี่ยมันมีค่าประมาณเท่าไหร่ นะมีค่าประมาณ 1.414 ไปเรื่อยๆเห็นไหมนะครับถอดเป็นจำนวนเต็มไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นจำนวนตรรกยะไม่ได้มันต้องเป็นอตรรกยะนะครับข้อนี้จึงผิดนั่นเอง นะครับต่อมานะครับข้อที่3เขาบอกว่า5เป็นจำนวนตรรกยะอันนี้ง่ายมากนะครับถูกแล้วนะนอกจากจะเป็นจำนวนตรรกยะแล้วยังเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็มบวกและเป็นจำนวนนับได้ด้วย นะครับ เอาละทีนี้ข้อที่4ต้องพิจารณานิดนึงนะครับข้อที่4พายส่วน2เป็นจำนวนตรรกยะ นะครับเหมือนกับข้อที่ครูให้จำเมื่อกี้ไหมค่าพายนะครับน่าจะจำได้ใน EP ที่1นะครับค่าพายเป็นอะไรครับเป็นอตรรกยะ นะค่าพายเป็นอตรรกยะหารด้วย2นะครับซึ่งเป็นจำนวนตรรกยะ เห็นไหมเมื่อกี้ครูเพิ่งพูดไปถ้าอตรรกยะเอามาดำเนินการกับตรรกยะมันต่างกันน่ะมาดำเนินการกันมันต้องได้ผลลัพธ์เป็นอตรรกยะครับข้อนี้บอกว่าเป็นจำนวนตรรกยะจึงผิด นะครับอันนี้ต้องเป็นอตรรกยะ นะครับข้อที่4ทีนี้ต่อมาเรามาดูข้อที่5นะครับข้อที่5เขาบอกว่า30ส่วน6เนี่ยต้องเป็นจำนวนนับเอาละจำนวนนับคืออะไรครับจำนวนนับนะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะแต่ตอนนี้เขาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอยู่แต่มันทำให้เป็นผลสำเร็จต่อได้ใช่ไหมครับด้วยการตัดทอน เพราะฉะนั้นตรงนี้6 1เป็น6 6 5ได้30ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น5เนี่ยเป็นจำนวนนับไม่เอ่ยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแล้ว นะครับทีนี้เรามาดูในข้อที่6นะครับข้อที่6เขาบอกว่า0เป็นจำนวนอตรรกยะโอ้ข้อนี้ไม่ใช่เลยนะครับ0เป็นจำนวนเต็มซึ่งจำนวนเต็มมันอยู่ในจำนวนตรรกยะข้อนี้ผิด นะครับผิดนะต่อมานะครับทีนี้เรามาดูข้อที่7นะครับข้อที่7ให้เป็นรูทมานะเขาบอกว่ารูท25เนี่ยนะครับเป็นจำนวนอตรรกยะ เอ๊ะรูท25ถอดให้เป็นอะไรได้ถอดให้เป็น5ได้นะครับถอดให้เป็น5ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้จะมาบอกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะไม่ได้ นะครับมันเป็นจำนวนเต็มซึ่งอยู่ในจำนวนอะไรครับ จำนวนตรรกยะนั่นเองข้อนี้จึงผิด นะครับนะต่อ มาข้อที่8นี่ไงใน EP ที่1ที่คุณครูย้ำนะครับ22ส่วน7เขาบอกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะใช่ไม่ใช่ นะบางคนบอกว่า22ส่วน7คือค่าพายนะครับไม่ใช่นะ22ส่วน7มันคือจำนวนตรรกยะ นะครับนะเป็นจำนวนตรรกยะนะครับไม่ใช่อตรรกยะข้อนี้จึงผิด นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะครับเรามาดูต่อในข้อที่9นะครับข้อที่9สำหรับข้อที่9เขาบอกว่า 12.45254 นะครับเป็นจำนวนตรรกยะข้อนี้นะครับเป็นทศนิยมที่รู้จบไหมเอ่ย เป็นเนาะนะครับมีกี่ตำแหน่งนะมีกี่ตำแหน่ง5ตำแหน่งเห็นไหมครับเป็นทศนิยมรู้จบถ้าเป็นทศนิยมรู้จบต้องเป็นจำนวนตรรกยะข้อนี้ถูกแล้วครับ โอเคนะทีนี้เรามาดูข้อที่10นะครับข้อที่10 1.212121 ไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะแน่นอนข้อนี้เราต้องมาพิจารณาว่า ข้อนี้นะครับมันเป็นทศนิยมซ้ำหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเป็นทศนิยมซ้ำมันจะเป็นจำนวนตรรกยะครับแล้วเขาบอกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะก็ผิด โอเค นะครับทีนี้มาดูข้อที่11นะครับข้อที่11สำหรับข้อที่11เขาบอกว่า2ส่วน5เนี่ยนะครับเป็นทั้งจำนวนตรรกยะและจำนวนจริงมาเช็คดูซิจำนวนตรรกยะที่เป็นเศษส่วนมีไหมมีเนาะนะครับเป็นเศษส่วนแบบนี้ชัดเจนมากเป็นจำนวนตรรกยะอันนี้ถูกแล้ว และเป็นจำนวนจริงไหมครับถ้ามันเป็นจำนวนตรรกยะมันก็อยู่ในจำนวนจริงอยู่แล้วข้อนี้ก็ถูกเพราะฉะนั้น ข้อ11ถูกครับ ง่ายมากเลยเห็นไหมจำโครงสร้างได้ชีวิตเปลี่ยน นะถ้าลืมนะครับถ้าลืมก็ต้องมามั่วอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะใน EP ที่1นะครับห้ามลืมทีนี้มาดูข้อที่12นะครับข้อที่12เขาบอกว่า0เป็นทั้งจำนวนเต็มบวก นะครับและจำนวนเต็มลบรู้สึกว่า0เนี่ยนะครับมันต้องเป็นจำนวนเต็มอะไรเต็มอะไรครับเต็ม0นะครับมันจะไม่ใช่ทั้งจำนวนเต็มบวกและไม่ใช่ทั้งจำนวนเต็มลบนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด นะครับผ่านไป12ข้ออย่างรวดเร็ว นะครับอ่ะทีนี้มันไม่ได้มีแค่12ข้อเนาะนะครับมันมีฝั่งนี้อีกข้อที่13นะครับเรามาดูข้อที่13สำหรับข้อที่13เนี่ยนะครับเขาบอกว่า1เป็นทั้งจำนวนนับ เป็นทั้งจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะและเป็นจำนวนจริงใช่ไม่ใช่ข้อนี้1อยู่ในจำนวนเต็มบวกซึ่งจำนวนเต็มบวกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าจำนวนนับถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วนะต่อมา1เป็นจำนวนเต็มอันนี้ก็ถูกแล้ว นะครับซึ่งจำนวนเต็มมันอยู่ในจำนวนตรรกยะอันนี้ถูกแล้ว เห็นไหมครับและถ้ามันเป็นจำนวนตรรกยะมันก็ต้องเป็นจำนวนจริงอันนี้ถูกแล้วข้อนี้จึงถูกหมดเลย นะครับจึงถูกหมดเลยโอเคนะต่อมาข้อที่14ครับเด็กๆสำหรับข้อที่14เนี่ยนะครับข้อที่14เขาบอกว่า1บวกกับรูท2เป็นจำนวนอตรรกยะข้อนี้ใช่ไม่ใช่เราต้องมาเช็คนะใช่ไหม1เนี่ยนะครับเป็นจำนวนตรรกยะ ดูนะ1เป็นจำนวนตรรกยะ ต่อมา2เนี่ยนะครับเป็นจำนวนอตรรกยะ จำที่คุณครูให้ไปเมื่อกี้ได้ไหม นะครับให้ไปก่อนเริ่มนะครับตอนต้นคลิปคุณครูบอกว่าไงถ้าตรรกยะกับอตรรกยะเอามาบวกลบคูณหารกันมันจะได้อะไรครับถ้าต่างกันได้อตรรกยะเสมอเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงถูกแล้ว เห็นไหมเราไม่ต้องไปคำนวณค่าอะไรเลย นะครับจำสมบัติของมันได้นะครับเราก็ตอบได้แล้วนะต่อมาข้อที่15นะครับข้อที่15นะข้อที่15เนี่ยนะครับรูท3รูท3เป็นอตรรกยะ ใช่ไหมคุณครูเขียนเป็นสัญลักษณ์ของมันก็ได้เนาะนะครับส่วน รูท2เป็นอะไรครับเป็นอตรรกยะเช่นเดียวกัน นะครับเขาบอกว่าเอามาลบกันปุ๊บเป็นจำนวนอะไรครับเป็นจำนวนตรรกยะ ถ้าอตรรกยะเอามาดำเนินการกันกับอตรรกยะมันอาจจะเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะก็ได้แต่เขาบอกว่าเป็นตรรกยะเพียงอย่างเดียวข้อนี้จึงผิด นะครับมันต้องเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับต้องเป็นได้ทั้งสองอย่าง นะโอเคนะครับ ต่อมาข้อที่16นะครับข้อที่16ข้อที่16นะครับรูท2รูท2คูณกับรูท18เป็นจำนวนอตรรกยะข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้เราต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าคูณกันแล้วมันได้เป็นอะไร นะครับต้องมาเช็คก่อนว่าคูณกันแล้วได้เป็นอะไรโอเครูท18นะครับ รูท18เราสามารถที่จะถอดรูทได้เป็นอะไร เช็คก่อน18เนี่ยนะครับมันคือ2คูณกับ9 9คืออะไรครับ9คือ3คูณ3เพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับในจุดนี้เราสามารถถอดให้เป็นอะไรได้ครับได้เป็น3รูท2เห็นไหมนะครับเอาล่ะทีนี้เอามาคูณกันจริงๆแล้วหน้ารูท2นี้คือ1นะครับเอามาคูณกันครับได้เป็น 3ใช่ไหมได้เป็น3ทีนี้ภายในรูทเอามาคูณกันรูท2คูณรูท2ได้เท่าไหร่ครับได้2 3คูณ2ได้6เพราะฉะนั้น6เนี่ยนะครับเป็นจำนวนอตรรกยะไหมลูก ไม่เป็นเนาะนะครับเนี่ยมันต้องเป็นจำนวนตรรกยะข้อนี้จึงผิด เห็นไหมนะครับข้อนี้จึงผิดทีนี้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับในข้อที่17ต่อ นะครับข้อที่17ต่อข้อที่17ก็จริงๆเรามาดูเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ นะครับเราจะดูคล้ายๆแบบข้อที่ผ่านมาว่าเช็คว่าอันเนี้ย1 1เนี่ยเป็นตรรกยะ เห็นไหมครับรูท2เป็นอะไรครับรูท2เป็นอตรรกยะ ต่อมา3เป็นตรรกยะ เราจะเห็นได้ว่าเขาเอามาดำเนินการมาบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วย3เนี่ยมันมีทั้งตรรกยะและอตรรกยะดำเนินการกันเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับคำตอบข้อนี้ต้องเป็นอตรรกยะนะครับ ข้อนี้จึงถูกแล้ว เร็วมากนะครับนะถ้าใครฟังไม่ทันให้หนู stop ไปนะ stop แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูในข้อที่18นะครับข้อที่18เขาบอกว่าจำนวนนับ บางจำนวนเป็นจำนวนอตรรกยะ จำนวนนับบางจำนวนเป็นจำนวนอตรรกยะถ้าจำโครงสร้างได้จำนวนนับคือจำนวนเต็มบวก นะจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ในอะไรครับอยู่ในจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็จะอยู่ในจำนวนจริง นะครับถ้ามันเป็นจำนวนตรรกยะเนี่ยนะครับมันจะมีสักจำนวนไหม นะครับที่มันเป็นอตรรกยะก็ไม่มีนี่นะครับเขาบอกว่าบางจำนวนน่ะ นะครับเป็นจำนวนอตรรกยะข้อนี้จึงเป็นไงครับ ผิด นะครับมันไม่มีสักจำนวนเลยที่เป็นจำนวนอตรรกยะ นะครับข้อที่18ทีนี้เรามาดูข้อที่19นะครับข้อที่19ข้อที่19เนี่ยเขาบอกกับเราว่าจำนวนอตรรกยะทุกจำนวน นะครับจำนวนอตรรกยะทุกจำนวนเป็นจำนวนจริงอ้าวจำนวนอตรรกยะมันอยู่ในจำนวนจริงนะใช่ไหมจำนวนจริงจะประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะเพราะฉะนั้นทุกจำนวนต้องเป็นจำนวนจริงถูกแล้วครับ ถูกแล้วถูกแล้ว นะครับทีนี้เรามาดูในข้อที่20นะครับข้อที่20เขาบอกว่าจำนวนตรรกยะบางจำนวนเป็นจำนวนเต็ม ถ้าจำนวนตรรกยะนะครับมันจะประกอบด้วยส่วนที่เป็นจำนวนเต็มและส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม นะครับแสดงว่าเขาบอกว่ามีบางจำนวนเป็นจำนวนเต็มก็ถูกแล้วนะลูกนะเพราะว่ามันมีบางจำนวนที่บางส่วนที่มันไม่ใช่จำนวนเต็มพวกเศษส่วนพวกทศนิยมซ้ำอะไรพวกนี้นะครับประกอบอยู่ด้วยนะครับมันไม่ใช่จำนวนเต็มทั้งหมดแสดงว่าเขาบอกว่าบางจำนวนเป็นจำนวนเต็มข้อนี้จึงถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับไปดูโครงสร้างมานะครับไปดูโครงสร้างมานะโอเคนะทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดชุดที่1นะครับข้อที่21ข้อที่21เขาบอกว่าทศนิยมซ้ำจำไว้ให้ดีทศนิยมซ้ำทุกจำนวนเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มส่วนจำนวนเต็มได้อันนี้ก็ต้องถูกแล้วนะครับเป็นเนื้อหาตั้งแต่ม.ต้นเลยที่เราต้องมาฝึกเขียนทศนิยมซ้ำนะครับให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มส่วนจำนวนเต็มนะครับโอเคก็เฉลยครบทุกข้อในส่วนนี้ นะ งั้นเราไปดูข้อที่2ต่อดีไหมนะครับดูข้อที่2ต่อทีนี้เรามาดูข้อที่2เขาบอกว่าจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะครับถ้ามี เอางี้ละกันเพื่อจะได้ไม่ต้องแบบเลื่อนสลับซ้ายสลับขวานะครับเดี๋ยวลายตากันพอดีนะคุณครูขอ เฉลยข้อคี่ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเฉลยข้อคู่นะครับทีนี้เรามาดูข้อที่1ข้อที่1นะครับจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดหาได้ไหมเอ่ย จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดถ้าจำโครงสร้างได้นะครับ จำนวนเต็มลบเนี่ยก็จะมีอะไรครับลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆใช่ไหมจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดนั่นก็คือลบ1นั่นเองนี่ไงหาได้มันคือลบ1นะครับนะแต่ถ้าน้อยที่สุดเราหาได้ไหมครับหาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ1นะครับทีนี้มาดูข้อที่3นะครับข้อที่3เขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดที่มากกว่า3จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดที่มากกว่า3นั่นหมายความว่า ก็จะมีอะไรครับพอ3แล้ว นะพอ3แล้วเราก็มีอะไรครับ4 5 6แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวที่มันน้อยที่สุดที่มันมากกว่า3เราสามารถตอบได้ว่ามันคืออะไรครับคือ4นั่นเอง เห็นไหม ถ้าน้อยที่สุดนะหาได้ว่าเป็น4แต่ถ้าเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดใช่ไหมที่มากที่สุดที่มากกว่า3อย่างเงี้ยนะครับเราไม่รู้ว่ามันเป็น6 7 8 9 10หรือว่าอะไรต่อๆไปฝั่งนี้เราจะหาไม่ได้ นะครับถ้าน้อยที่สุดเราบอกได้ว่าเป็น4นะครับข้อนี้จึงหาได้นะข้อที่3นะครับ ต่อมาข้อที่5นะครับข้อที่5ข้อที่5บอกกับเราว่าจำนวนเต็มลบเห็นไหมครับจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดที่น้อยกว่า8นะทีนี้เรามาสังเกตนะครับจำนวนที่มันน้อยกว่า8นะครับจำนวนที่น้อยกว่า8มันไม่ได้มีแค่จำนวนเต็มลบจริงป่ะนะครับมันมีจำนวนเต็มบวกด้วยมันก็คุณครูจะเขียนให้อยู่ในลักษณะของเส้นจำนวนละกันนะครับ8แล้วมา7 6 5 4 3 2 1 แล้วก็ 0 พอ 0 ปุ๊บก็จะมาที่จำนวนเต็มลบใช่ไหมครับลบ1ลบ2อ่ะล้นและทีเนี้ยไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับค่ามันจะน้อยลงเห็นไหมน้อยกว่าตั้งแต่ 7 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับมันน้อยกว่า 8 ทั้งนั้นแต่เขาต้องการจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดเราสามารถบอกได้ไหม นะครับอยู่ในเส้นเนี้ยก็มีก็คืออะไรครับลบ1นั่นเองนะครับข้อที่ 5 ตอบลบ1นะครับต่อมาข้อที่7นะครับข้อที่7บอกกับเราว่าจำนวนตรรกยะที่มากที่สุดที่น้อยกว่า2นะครับจำนวนตรรกยะที่มากที่สุดที่น้อยกว่า2คืออะไรนะตรงนี้นะครับจำนวนตรรกยะ นะจำนวนตรรกยะที่มากที่สุดที่น้อยกว่า2นะครับสมมุติคุณครูบอกว่า เป็น 1.9 ล่ะ เป็นจำนวนตรรกยะไหม นะครับมันก็มากอยู่นะครับแล้วมันก็น้อยกว่า2ถ้าคุณครูบอกว่าจำนวนถัดไปคือ 1.99 ล่ะ ก็เป็นจำนวนตรรกยะนะแล้วก็มากกว่าอะไรครับมากกว่า 1.9 ด้วยถ้าคุณครูบอกว่ามันเป็น 1.999 ล่ะ เป็นไงครับมันก็ยิ่งเป็นไงก็มากกว่า 1.99 เฉยๆมันก็เข้าใกล้2ไปเรื่อยๆนะครับแต่เด็กๆครับข้อนี้เราไม่สามารถที่จะหาได้เพราะว่ามันจะได้แค่ค่าเข้าใกล้เข้าใกล้2ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเข้าใกล้ไปเรื่อยแต่เราไม่รู้ว่าจำนวนสุดท้ายเนี่ยจำนวนนั้นเนี่ยคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่7จึงเป็นไงครับข้อที่7จึงหาไม่ได้ นะครับข้อที่7เนี่ยนะครับเราจะหาไม่ได้ โอเคนะข้อคี่ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาดูข้อคู่ครับ ข้อคู่บอกกับเราว่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด บางคนบอกเลยนะครับตอบมาเลย1ค่ะไม่ใช่นะครับอย่าลืมว่าจำนวนเต็มเรามีทั้งเต็มบวกนะครับ1 2 3 4อันเนี้ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับจำนวนเต็ม0นะครับแล้วก็มาลบ1ลบ2ลบ3เอ๊ะอันเนี้ยจำนวนเต็มลบอ่ะมันก็เป็นไง ลดน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแต่เราไม่ทราบว่าจำนวนสุดท้ายเนี่ยนะครับที่มันน้อยที่สุดคืออะไรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หาไม่ได้ครับ หาไม่ได้นะ ทีนี้ต่อมาในข้อที่4นะครับข้อที่4จำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดที่มากกว่าลบ1จำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดที่มากกว่าลบ1เอ๊ะลบ1เนี่ยมันคือจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดแล้ว นะครับต่อไปมันต้องเป็นอะไรละเต็ม0แล้วก็มาเต็มบวกแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวไหนแล้วอะถ้าลบ2เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นไงมันไม่ได้มากกว่าลบ1นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่มีจำนวนเต็มนะครับที่มากกว่าลบ1อีกแล้วข้อนี้ก็หาไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็หาไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูข้อที่6นะครับ ข้อที่6 ข้อที่ 6 บอกกับเราว่านะครับจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดที่มากกว่า 5 เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆเนาะนะครับ อ่ะ ตัวที่มากกว่า 5 ก็จะมี 5 6 7 8 แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วตัวที่มันมากที่สุดที่มากกว่า 5 ล่ะ ใช่ 6 ไหม ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือตัวที่อะไรครับ มากกว่า 5 แล้วก็น้อยที่สุดบอกได้ แต่ตัวที่มากที่สุดนะครับ อาจจะเป็น 9 10 11 อะไรไล่ไปเรื่อยๆ หาไม่ได้เลยจำนวนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็หาไม่ได้นะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าข้อคู่เนี่ยนะครับ ไม่มีข้อไหนที่จะหาได้เลยเอามาลุ้นข้อที่ 8 ดูซินะครับ มาลุ้นข้อที่ 8 นะครับสำหรับข้อที่ 8 เขาบอกว่าจำนวนอตรรกยะนะครับ ที่มากที่สุดที่น้อยกว่าอะไรครับ ที่น้อยกว่า 2 นะอตรรกยะที่มากที่สุดนะครับ แต่ก็น้อยกว่า 2 เพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆกับข้อที่ 7 เมื่อกี้นะครับ เราจะได้แค่ค่าเข้าใกล้เฉยๆนะครับ เช่น 1.985 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าเข้าใกล้ 2 แล้วนะครับ แต่ก็น้อยกว่า 2 ทีนี้ถามว่าหาจำนวนที่มากกว่านี้ได้ไหม ก็เพิ่มเข้าไปสิ 1.995 เห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆ แค่นี้นะครับ มันก็มากกว่าเมื่อกี้แล้ว นั่นหมายความว่ามันก็เป็นจำนวนอตรรกยะที่มันเข้าใกล้ 2 เรื่อยๆ ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจะหาจำนวนนั้นจำนวนที่มากที่สุดเนี่ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ 8 ก็หาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้นะ เห็นไหมครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าทั้งแบบฝึกหัดที่ 1 แล้วก็แบบฝึกหัดที่2เนี่ยนะครับ ถ้าหนูจำสมบัติของมันได้นะครับจำสมบัติของมันได้นะจำโครงสร้างของมันได้ไอ้เรื่องพวกนี้สบายมากโอเคนะ เรื่องพวกนี้สบายมากโอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะครับใน EP ที่ 3 ในเรื่องอะไรนั้นก็คุณครูก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน